มาจ้ะ คนนี้ไม่สนใจใครเลย อืม แซ่บๆหอมกระเทียมเจียวพริกไทย ซีอิ๊วกระเทียมเจียวเจียวใหม่ๆน้ำมันหอมๆอืม เพื่อนกินนูดเดิล ครัวคุณตู่ Matza kl หอมซีอิ๊ว ใส่หมูมาประดับ ซีอิ๊ว ต้องดำอีกสักนิดนึงนะไม่เข้มข้น หอมกระเทียมเจียวจริงๆ อืม